เราต้องการให้มันลอยอีกน้อยเล็กน้อย ตัดได้ได้ได้ นะครับลองสู้เนินดาวเนินครับ อ่า
อ่าวันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากโตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับ โตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับอยู่ริมทรสามสี่ศูนย์ฟากจากสุพรรณจะลงกรุงเทพก็คือจากสุพรรณไปบางปะมานะครับเลยบายพาสสามห้าเจ็ดมานิดหน่อยมองซ้ายเดี๋ยวเห็นเองนะครับนะด้วยความอนุเคราะห์จากโตโยต้าเมืองสุพรรณและนี่ คุณสุภเดชหรือคุณคงเบ้งนะครับเพื่อนในเฟซผมเป็นหนึ่งในแอดมิน All New Titan Club แล้วก็พี่
ผมกันธนัทนะครับ สวัสดีครับ ที่ปรึกษาการขายจากโตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับ
อ่าครับ
โตโยต้าเมืองสุพรรณของเราเนี่ยหาง่ายๆครับ ที่อยู่เนี่ยใกล้แยกวัดโพคอยถนนสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าหัน
อืม
ไปกรุงเทพ
ทางกรุงเทพอ่า
ใช่ครับ ครับผม
เออข้างในก็ดูดีสไตล์โตโยต้าครับพวงมาลัยเหมือนเดิมนะแดชบอร์ดเหมือนเดิมแต่ว่าใหญ่ขึ้น และ display ตัวแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆรู้สึกจะเป็นฟอนต์ใหม่แบบใหม่นะครับคือทำให้มัน มันดูดีขึ้นนะครับนะก็ข้างในวัสดุผมว่าโอเคแหละกระจกก็ออโต้สีบานนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกละคันนี้มี Safety Sense ใช่ไหมแต่ว่า Blind Spot ยังไม่มีแต่เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวบรรยายให้ฟังนะครับนะ ดูดีครับข้างในก็ดูฮารุฮารานะครับ กด Eco เดี๋ยวท่านมาดู Eco คือโหมดประหยัดใช่ไหมครับ ถ้าท่านกดซ้ำอีกครั้งอ่ะพอไม่มีสัญลักษณ์แปลว่า normal ปกติ สมมุติท่านต้องการ power ท่านกด power ท่านกดซ้ำอีกครั้งหายไปก็นี่ normal ที่เป็นเสน่ห์ของเครื่อง จี ดี Efficient Boost ของ Toyota นะครับ ไม่ว่า หนึ่ง จี ดี เครื่อง สองจุดแปด หรือ สอง จี ดี สองจุดสี่ เนี่ย คือเนี่ยท่านเนี่ยพอ N ปั๊บท่านผลักไป D เนี่ย แล้วท่านถอนเท้าจากเบรก
พร้อม
คือมีความรู้สึกว่ายังไม่ทันแตะคันเร่งเลย มันมันมีพลังที่จะขับเคลื่อนไปหน้า
พร้อมทะยาน
ซึ่งถ้าเทียบกับยี่ห้อรองบางยี่ห้อเนี่ย มันเหมือนไม่มีแรงไปเลยมันต้องกด และนี่แหละคือเสน่ห์ของ จี ดี เอฟ ที วี ก็คือ คือ walking speed มันอะคือความที่แรงบิดสูงสุดมันมารอบต่ำแบบ flat torque และการปรับเซตให้ขับออกตัวสนุกเนี่ย เชื่อขนมกินใน Toyota นะครับนะ ทีนี้ จี ดี ที่ผ่านมาเนี่ย ตัว สองจุดแปด ก็ดีตัวเก่าที่เป็น ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย หลายท่านที่เคยขับคงจะรู้ว่าต้นน่ะแซบแต่กลางมัน drop ส่วนปลายไปลองกันเอง ทีนี้อยากรู้ว่าตัวนี้ที่ปรับจูนมาจนพละกำลังจาก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็น สองร้อยสี่ ม้าเนี่ย แล้วแรงบิดสูงสุดจาก สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็น ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ย มันจะแซบขนาดไหน มองดูแล้วจะต้องขับสนุกขึ้นแน่ๆ โดยเฉพาะกลางน่าจะดีขึ้น ปลายน่าจะดีขึ้นอย่างไรก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เออว่ะโอ้ไม่มี slope
ถูกไม่มี slope
แล้วก็จะมี
นะครับ
ครับ Toyota Revo Minor Change สองพันยี่สิบ ตัวท็อปนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวโลโก้นะ ท็อปในรุ่น อ่า
อ่าโอเค
สี่คูณสี่ครับ แปดสิบถึงร้อยครับ เดี๋ยวลงมา แปดสิบกัน
เอ้ยแปดสิบถึงร้อยยี่สิบ
อ่าแปดสิบ
หนึ่งสองสามมัน
อ่า โอเค
แป๊บหนึ่งรู้สึกหัวใจเต้นแรง
เย้
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
จังหวะกลางรู้สึกจะกระชากกว่าจังหวะออกตัวนะครับ จากที่สัมผัสได้นะ จาก แปดสิบกับร้อย
อ่าโอเค
นี่นะครับกล้องหลัง
ก็เดี๋ยว เราจะไปแบบ on road ก่อนใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับออรถก่อนครับ
นี่นะครับ เนินที่เราทดสอบกัน เสียธรรมดาขึ้นได้ traction ขึ้นได้ขึ้นได้ traction เหนียวใช้ได้เลย จอดนั่นก่อน
คือ สอง เอช ที่ขึ้นเหมือนจะไม่รอด เพราะมันปั่นฟรีทิ้ง เพราะว่าระบบ Stability กับ Traction ช่วยไว้ ผมเลยเกิด off ตัวรถลื่นน่ะ
อ่า
ก็คือ off Stability มันขึ้นมาเลยว่ารูปรถลื่นก็คือ off ระบบช่วยเหลือ แล้วคำว่า Auto แอล เอส ดี จะขึ้นมา
ขึ้นมาแทน อ่า
ก็คือไอ้ Limited Slip Differential มาช่วย
พี่หมอดู
คือคือเมื่อคุณไม่ใช้ traction มันยังมี differential แล้วพูดผิดมี limited slip diff เข้ามาช่วยเมื่อกี้สี่
ช่วย
low ปั๊บเนี่ย เนี่ยมันจะ off stability เลย แต่ว่า traction ยังอยู่ทีนี้ถ้าเรากดค้างดูซิมัน
ครับ
off traction ด้วยได้ไหม นี่เห็นไหม
ขึ้นละ
นี่ถือ off ทุกอย่างแล้ว zero โตโยต้านี่มันเด็ด
อ่า
เห็นไหม
นี่นะครับ สุดยอด
อ่า นี่แหละคือ tire เนี่ย tire turning angle เห็นไหม
นี่ หมุน อ๋อเออเออหมุนล็อก
ถ้าหมุนขวาก็อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคการหลงทิศครับ
อ่า อย่างเงี้ยก็ต้องการ tire turning angle เชด
นี่ การบริการนะครับที่เรามาทำไมกว้างขวางอย่างนี้
ข้าวแกง
มีร้านข้าวแกงมีอะไรด้วย
สุดยอด
เหมาะกับที่ว่าเดือนละร้อยกว่าคันนะครับ
ไปอีกเหรอไปอีกเหรอ โอเค สุดยอด
แต่ไม่แปลกใจเลยครับ ธรรมดา
โอ้
โอ้ย
ล้างรถ เดี๋ยวหมุนตรงนี้โชว์ดีไหม
ไม่ไม่ไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้CHANGOK TOUR ONLINE นะครับแทนแทนแทนเราอยู่ที่โตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่ศูนย์ ช่วงสุพรรณไปบางปะมาก็คือขาเข้าจากสุพรรณไปกรุงเทพนะครับนะใหญ่โตมโหฬารมากศูนย์นี้นะครับนะ ได้รับความอนุเคราะห์จากโตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับให้เราได้ test drive Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ หรือตัว Minor Change หรือตัว Facelift นะฮะแล้วแต่จะเรียกนะครับนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดแปด ขับ สี่ รองท็อปเพราะท็อปจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษที่เรียกว่า Rocco นะครับนะซึ่ง Rocco นั้นเนี่ย หนึ่งจุดสองสามเก้า ล้านบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด แต่ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า ก็ต่างกันประมาณประมาณเกือบเกือบประมาณเกือบเกือบแสนนะครับนะเป็นรายละเอียดการตกแต่งที่ต่างกัน แต่ในเรื่อง performance หรือสมรรถนะเนี่ย ไม่หนีกันก็คือมันอันเดียวกันนั่นแหละนะครับรูปร่างหน้าตานะครับเนี่ยท่านดูดิ มัน พูดตั้งแต่คลิปตอนเช้าที่นครปฐมตัว สองจุดสี่ แล้ว มันคล้ายทุนดราคล้ายตัวกระบะตัวใหญ่ของโตโยต้าที่ขายในอเมริกาเหนือนะครับนะสิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนนี่ผมว่าคล้ายๆเดิมนะแต่เส้นสายอาจจะมีปรับนิดหน่อยแต่เนี่ยชัดเจนว่าเนี่ยตัว daylight เนี่ยจากเดิมเป็นเม็ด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 เนี่ยเป็นเส้นเส้นสั้นๆด้วยคล้ายอีไททันเหมือนกันเนาะเออนะครับและเนี่ย นี่ความเปลี่ยนไปคือนี่เส้นสายถ้ารุ่นพี่มันก็คือ Fortuner ตอนนี้จะเลี้ยวกันอยู่ตรงนี้วิ่งกันอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่อันเนี้ย รุ่นน้องก็วิ่งอยู่ข้างบนนะครับและเนี่ย ชุดของชุดของไฟตัดหมอกนะครับเป็นอันเล็กแต่ถ้าทางจะเล็กพริกขี้หนูเป็น แอล อี ดี นะเนี่ยดูนะครับนะชัดเจนมีฝังเซ็นเซอร์อยู่ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับนะเอาเป็นว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยรวมกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่นหล่อครับไม่มีอะไรมาก ครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปดพิมพ์นิยมของกระบะกับ พี พี วี ตัวท็อปเดี๋ยวนี้นะครับนะแต่ลายล้อแม็กเปลี่ยนแต่ยางยังรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับก็ Bridgestone Dueler เหมือนเดิมนะครับนะ เสียงมันหล่อดีเนาะเสียงมันเรียบเหมือนเป็นรถหรูนะนะครับตรงนี้ผมว่ามันปรับเหมือนเป็นเก๋งมากขึ้นนะดูโฉบเฉี่ยวและอันนี้คือสิ่งที่ผมชมโตโยต้ามาหลายทีแล้วว่าเข้าใจคิดเนี่ยดูมีไว้ทำไมรีดอากาศให้ไหลผ่านระหว่างกระจกมองข้างกับตัวถังที่เป็นตรงนี้เป็นเสา A เนี่ยเสียงรบกวนจะได้ลดลงนะครับนะก็เนี่ยห้ามดันมั่วนะครับ ห้ามดันมั่ว เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดนะครับ พาดูรอบคันก่อน นี่ฮะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาแรงนะครับนะ หน้าดิสหลังดำเหมือนเดิมนะครับ นี่นิดๆหน่อยๆ แต่ผมชอบจัง เอาไว้ทำอะไรนี่ เอาไว้เวลาเราถอยแล้วกันสาดใช่ไหมกันดีดในแนวที่เราถอยนะครับนะ นี่ ปรับสติกเกอร์ใหม่นะครับ ส่วนเจ๋งอยู่ตรงนี้นี่ไฟด้านท้ายปรับใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้จะติดพร้อมไฟหรี่กับไฟหน้าเป็นเหมือนตัว C กับด้าน ส่วนถูกด้านจะอยู่ด้านนี้ คล้าย Hyundai เอช วัน นะครับนะ คล้ายมีความรู้สึกสวยลบเบรกครับ อ๋อ นี่สวยไหม เฮ้ยสวยนะครับ รบกวนพี่เข้าเกียร์ถอยหลังได้ไหมครับ จะดูไฟไฟถอยหลังหน่อยโอ้แอล
นี่ แอล อีดีด้วยนะครับเอ้ย
อีดี โอเคครับพี่ครับผม โอเคครับ อ่า
แอล อี ดี นะครับ
เขาบอกว่ามีสลิงผ่อนแรง
ถ้ามีในล็อกล็อกโก้ตัวนี้ไม่มีหรอ
ห้วย
เฮ้ย
บอกเลิกกันทางการโอ้ parking sensor เพิ่มนะครับนะ
ครับ ที่เหลือมีเหมือนกันครับ
อ่า
อ่า
อ่า โอเค
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
แอบ แอบชอบอ่ะ กันกันดีดในแนวถอยหลัง <laughs> เนี่ยนะครับ รอบคัน ผมจะนั่งให้ดูแถวสองนะครับ ว่าเป็นไง เนี่ย อย่างที่ผมบอกมือจับเสา B เนี่ย ใหญ่โตมโหระทึกมาก แต่หายไปใน Fortuner ถามว่ามีประโยชน์ก็นี่ไงฮะ เวลาขึ้นท่านก็สบายโหนปุ๊บขึ้น แต่ถ้าถ้ามันไม่มีไอ้นี่ท่านทำไง สมมุตินี่ไม่มีเนาะ เอาทำยังไงล่ะโหนอะไรโหนไอ้นี่ อ่ะโหนไอ้นี่
มันขึ้นได้เหมือนกันแต่มันไม่ smart
เออ นะครับนะ อ่า มาดูครับ ก็แถวสองเนี่ย ชัดเจนว่าเนื้อที่ก็เหลือพอสมควรเลย นั่งสบายมีแอร์แถวสองด้วยนะครับนะ แล้วพนักพิงหลังก็มีความเอนในระดับหนึ่งอยู่ไม่ถึงกับตั้นชันมากนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ช่องชาร์จไม่เห็นนะ นั่งโอเคอะนั่งใช้ได้อยู่นะครับ พอได้พอได้ ไม่สนอะไรละสนแต่เดี๋ยวอธิบายเรื่องเครื่อง <laughs> นั่งหน้า เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ เอ่อ เนี่ยฮะ ถ้ามีให้โหนท่านก็โหนมันขึ้นสบายกว่านะครับ เนี่ย อ่าถ้ามาดูข้างในครับ การเปลี่ยนแปลงหลักๆ ข้างในจริงๆ คล้ายเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ย Eco Power ถ้าท่านสมมุติว่าสมมุตินี่ท่านกดเนี่ย Eco Mode ถ้าท่านยกเลิกก็เป็น Normal ถ้าท่านกดปุ๊บ Power Mode ถ้าท่านยกเลิกก็เป็น Normal เพราะฉะนั้นมันจะมีโหมด Eco Normal แล้วก็ Power นะครับ ระบบปรับอากาศยังเป็นด้านเดียวยังไม่ใช่ Dual Zone นะครับ
ทั้งห้องอ่า
อ่า แล้วก็หน้าจอเหมือนใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็เนี่ย display ด้านคนขับเหมือนจะปรับแต่งใหม่นะครับ แต่แดชบอร์ดยังคงแนวเดิมนะครับนะนี่ยังอัตโนมืออยู่นะครับนะช่องจ่ายไฟ สอง ด้าน แต่ข้างหน้าไม่เห็น ยู เอส บี นะ โอเค รู้เรื่อง พอได้ไอเดียเนาะ
มีมีอยู่ครับ
อ้าว หนูตาสวด โอเค มี ยู เอส บี charge แล้วก็มีช่องจ่ายไฟนะครับ อ่า โอเค ถุงลมนิรภัยก็ครบคันนะ คันนี้ก็คันนี้ก็ เจ็ดใบละ โอเค
เหมือนละโคแต่ขาดรายละเอียดละโคเล็กน้อย
ถุงลมนิรภัยก็เจ็ดใบคือคนขับ คนนั่งข้าง ใต้เข่าคนขับ ด้านข้างแล้วก็ม่านนะครับ หลีม่านม่านสิทธิ์คนสิทธิ์คนโตของจอมปราด ของเอเวอร์ไนท์ไปกันใหญ่แล้ว <laughs> นี่ครับรายละเอียดที่ ภูมิใจนำเสนอนะครับนะครับ ตรงนี้เป็นความใส่ใจ เนี่ยถ้ามันมีไอ้ฉนวนกันความร้อนตรงนี้ ตรงนี้เอี่ยมก็ไม่ลวกมือเรา และที่สำคัญในรถบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะหุ้มฉนวนตรงนี้ให้ เวลามันร้อนๆเนี่ยก็ช่วยได้อย่างนี้มันยังเหมือนมิตซูอยู่ แต่รู้สึกฟอร์ดกับเชฟจะหุ้มให้ อันนี้รายละเอียดเล็กน้อยนะครับ นี่หัวใจอยู่ตรงนี้ ในตัว สองจุดแปด นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้ก็คือเครื่องยังเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับจูนใหม่ให้มีแรงม้าจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็น สองร้อยสี่ แรงม้าที่รอบเท่าเดิมคือ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดจากเดิม สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย ก็อัพเป็น ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบ แรงแรงม้าเพิ่มขึ้น แรงบิดเพิ่มขึ้น แล้วยังคงรอบต่ำ flat torque เหมือนเดิม เกียร์เหมือนเดิมนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็เหมือนเดิม แต่ว่าในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีคำว่า Auto แอล เอส ดี หรือ Limited Slip Differential เข้ามาเพิ่มด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ อยากรู้รายละเอียดไปอ่านไปหาเอานะครับ ขอสรุปเลยว่าแทนแทนแทน
รูปร่างหน้าตาเลย
เออ หล่อครับ
รอ รอรอ
ไม่มีอะไรจะว่ามันไม่หล่อ
ลงความเห็นตรงกันเลย
หล่อเท่บึกบึน smart ขับ แล้วก็มีคนเหลียวหลังมองแน่ เพราะมันหล่อนะครับนะเฮ้ยในส่วนของ performance อันนี้หลายคนคงอยากถาม สองจุดแปด ที่แรงม้าเพิ่มขึ้น สมรรถนะ สองร้อยสี่ ม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นไง แซบครับ เอ่อ มันมาเติมเต็มในส่วนกลางจากเดิมที่รุ่นเดิมมัน drop ให้ลื่นไหลขึ้น แต่ต้องเรียนตามตรงว่าดูตัวเลขเนี่ยนึกว่าการออกตัวจะพุ่งระเบิดระเบ้อว้าว ผมเข้าใจว่าอาจจะมีการจูนเพื่อ save เรื่องเกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกผมเรียนตรงๆเลยเหมือนรอรอบ ทั้งให้ดูจากสเปคเนี่ยพันห้า พันหกร้อยรอบมันควรวืดแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันจะวืดเมื่อเกิน สองพัน สำหรับตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่า จี ดี ตัวเดิมรอรอบน้อยกว่านี้ เข้าใจว่าอาจจะ save เรื่องเกียร์ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่พอรอบมาแล้วทีนี้กวาดสนุกกว่าเดิม เพราะของเดิมมีความรู้สึกมันกวาดกวาดตันๆ คือมาเร็วไปเร็ว อันนี้มาช้ากว่าเดิมแต่อยู่ยาวกว่าเดิม อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เพราะ test กันเรียนตามตรงครับ mid mile หนึ่งร้อยเก้าสิบ <laughs> ไม่นานด้วย ฟัด ฟัดกับคู่แข่งของเขาที่ทำให้โลกนี่เสียการตั้งอยู่ก็คือพลิกโลกได้สบายๆนะครับนะ เดี๋ยวไปดูในคลิป ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้ง Eco กับ Power ดูว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับนะ แต่ผมมองว่าอย่างที่นำเรียนแหละว่าขับสนุกขึ้นแต่แปลกนิดนึงว่าช่วงออกตัวเนี่ยมันรอนิดหน่อยเข้าใจว่าจูน save เกียร์แต่ช่วงกวาดกวาดสนุกปลายก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งเหลือแหล่สำหรับกระบะยกสูงแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ก็เหมือนเดิมลื่นไหลที่เกียร์สุดท้ายเนี่ย ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบเครื่องประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถือว่าต่ำใช้ได้นะครับนะปาเจโร่สปอร์ตผมที่ขับ แปด speed เนี่ยเกียร์สุดท้ายเกียร์ แปด รอบ สองพัน ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ คันนี้ได้ได้ประมาณร้อยเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าทั้งๆที่เขามีเกียร์น้อยกว่านะครับนะ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเดี๋ยวมีคลิปแยก ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพิ่มคำที่เรียกว่า Auto เอ่อ Limited Slip Diff เอ้ย Lip เอ่อ Auto Auto Limited Slip Differential นะครับ ซึ่งผมเห็นมันจริงๆ เห็นในคลิปพี่บกวิเชษคาราวาแล้วแหละว่าเขาทำงานใน สอง เอช ก็เห็นกับตาจริงๆว่าใน สอง เอช เนี่ย ถ้าเรากดรูปรถลื่นหรือ off วี เอส ซี เนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาทันที แต่ถ้าเรากดนานนาทีนานวินาทีกว่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นตัดหมด อันนั้นก็ตัด traction ด้วย เอาเป็นว่าเพิ่มความสามารถให้ สอง เอช ระบบทำงานอะไรยังไงไปคิดเองเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ ส่วนขับ สี่ ก็ยังเป็น สี่ part time เหมือนเดิมก็คือเป็น สี่ เอช หรืออันนี้เรียก เอช สี่ แล้วเขา push ก็เป็น สี่ low สี่ low และทีนี้ก็มี diff lock ให้ด้วยเหมือนเดิมก็คือล็อกเอ่อเฟืองท้ายหลัง rear differential lock นะครับ กำลังจะนำเรียนว่าได้ลองทางที่มันเป็นทางกรวดลื่นๆ ดินลื่นๆ ไม่ใช่ดินแบบเปียกนะฮะ ดินแห้งแต่ว่ากรวดลื่น Traction Control เวอร์ชันนี้เขาเคลมว่าเป็น Active Traction Control เวอร์ชันพัฒนาไปกว่าเดิม ฉลาดมาก เดี๋ยวท่านดูคลิป คือทำยังไงเนี่ย มันก็ไม่หลุด คือมันลื่นมาเสียการทรงมันตัดทันที ตัดในที่คือตัดกำลังเครื่องแล้วก็เบรก เพราะฉะนั้นระบบช่วยเหลือดีมาก เดี๋ยวถ้ารอดูคลิปกำลังจะสื่อว่าระบบขับสี่เดิมๆ เพิ่มเดิมๆจาก Revo ตัวขับสี่เดิม แต่เพิ่มขึ้นมาคือมี Auto แอล เอส ดี แล้วก็เหมือนกับว่า Traction Control ทำงานฉลาดขึ้น อันนี้ขอสดุดีนะครับนะอ่าทีนี้ไปสู่เรื่องของช่วงล่างและการขับเคลื่อนนะครับ การบังคับควบคุม คันนี้เนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าเขาเน้นว่าเขาเป็นปรับจูนช่วงล่างให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Super Flex Technology เขาบอกว่าทำให้นุ่มสบายขึ้นนะครับ วัสดุที่มาทำแหนบเปลี่ยนเป็น High Tensile Steel ลดจำนวนแหนบจาก ห้า ห้า ชั้นเป็น สาม ชั้นเพื่อความนุ่มนวล ขับแล้วคล้ายที่ขับ สองจุดสี่ เมื่อเช้าที่นครปฐมนุ่มขึ้นจริงๆ อารมณ์ขับเนี่ยลดความเป็น truck เป็นกระบะลง เพิ่มความเป็น passenger car มากขึ้น แต่ท่านอย่าคิดว่ามันนุ่มเหมือน Camry Accord Teana อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ แต่ว่าในระดับรถกระบะด้วยกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันนุ่มขึ้น แต่สิ่งที่มากับความนุ่มผมเรียนตามตรงย้วย <laughs> อารมณ์มันยวบยาบนะก็ไม่ถึงกับยวบน่าเกลียดแต่มันจะอย่างที่ว่าแหละฮะอัศนีวสันต์บอกว่าได้อย่างเสียอย่าง เลือกเดินบนทางสักทางได้ไหม คือในเมื่อมีความนุ่มมามันก็ต้องแลกกันบ้างว่าความหนึบเนี่ยคือไม่ได้ถึงขั้นหลุดง่ายแล้วนะฮะตัวช่วยคับข้างแต่ว่าเราเราขับเรารู้ได้เลยว่าเวลาคอสะพานเวลาถนนไม่เรียบหรือทางขรุขระเนี่ยมันนุ่มนะแต่ในความนุ่มมันมีความอย่างเงี้ยคือความยวบโครงเคลงอยู่ ไม่ถึงกับน่าเกลียดแต่ว่าก็มีให้สัมผัสนะครับสิ่งที่อยากสะดุดีเพิ่มคือเบรกดีจังเบรกดีขึ้น ลอง test เบรกหนักๆหลายครั้งที่ความเร็วสูงมาปานกลางปานกลางลงมาเกือบหยุดนิ่ง โอ้ยหน้าไม่ทิ่มกระจายแรงเบรกดีแล้วดูดเท้าดีด้วยนะครับนะอันนี้ขอสะดุดีเบรกโตโยต้านี่ไม่ไม่เรียนตามตรงก็คือหลายคนฝังใจว่าเอ้ยโตโยต้าช่วงล่างไม่ค่อยโอเคเบรกไม่ค่อยโอเค ขับรุ่นใหม่ๆของโตโยต้าดูนะครับจะรู้ว่าลบความรู้สึกนั้นทิ้งไปคันนี้ความดูดโค้งเนี่ย ผมเคยพูดหลายที ดี เอ็น เอ Toyota ความ understeer ความหน้ามันไม่ค่อยดูดโค้งหน้าดื้อโค้งคันนี้มันมาลายไปเกือบหมดแล้วนะ จิกโค้งค่อนข้างดี อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนี้เห็นว่าพวงมาลัยเป็นแบบปรับที่เขาเรียกว่า วี เอฟ ซี Variable Flow Control คือมันปรับหนืดตามความเร็วนะ ผมขอเรียกง่ายๆนะ เหมือนกับว่าที่ความเร็วสูงก็มีความหนืดไม่ให้เหวอเบา ที่ความเร็วต่ำก็ไม่หนักมาก โอเค มันไม่เบาสบายเหมือนไฟฟ้า อี พี เอส แต่ว่าก็โอเคนะ ความเร็วสูงก็ไม่เหวอ ความเร็วต่ำก็ไม่หนักมากมาย ถือว่าใช้ได้ อีกอันนึงที่ไปลุยมาเมื่อกี้แบบ soft ๆเนี่ย ระบบที่เขาเรียก Tire Turning Tire Tire ยางอะ Tire Turning Angle แสดงองศาการหมุนของล้อบนหน้าปัดบนหน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่ให้ผู้ขับขี่ดูมีประโยชน์มาก เวลาออฟโรดบางทีท่านนึกทิศไม่ออก แล้วข้างหน้าเป็นร่อง ท่านกำลังแบะซ้ายพวงมาลัยตรงหรือแบะขวา มีบนหน้าจอให้ดู อันนี้กิ๊บเก๋นะครับ บอกตรงๆ อันนี้ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องเรียนว่าสิ่งที่เพิ่มมาในตัวนี้เมื่อกี้ handling อะไรบอกเลยเนาะ สุดท้ายจะไปสรุปสู่พวกออปชันต่างๆ และความคุ้มค่า ลืมบอกไปว่าการเปลี่ยนแปลงหลักของตัวนี้นอกจากเรื่องของเครื่องยนต์ สองจุดแปด แล้วเนี่ยที่มีการปรับจูนแรงม้าแรงบิดเนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ Toyota Safety Sense กับ T Telematic Toyota Safety Sense ซึ่งจะประกอบไปด้วยเตือนกันชนด้านหน้า Pre-Collision Alert เตือนออกนอกเลนก็คือ Lane Departure Alert แล้ว Keep ให้ด้วย คือรักษาในเลนด้วย และอันสุดท้ายก็คือ Cruise Control แบบปรับระยะตามคันหน้าหรือ Adaptive Cruise ซึ่ง Toyota เรียก Toyota Radar Dynamic Cruise เนี่ยทั้ง สาม อันเนี่ยขอโทษนะฮะ คันนี้ไม่มี <laughs> มีใน Rocco เพิ่มเงินอีกประมาณแสนนะครับ ถ้าเป็นผมต้องออกตัวท็อป ถ้าท่านพอกัดฟันสู้ไหวตัวท็อปคุ้มสุดนะครับนะ กลายเป็นว่าอ่ะนั้น Toyota Safety Sense คันนี้ไม่มี Telematic ล่ะ คันนี้มีไหม อ่า Telematic มี Telematic คือไอ้ที่พวกเชื่อมการติดต่อระหว่างแอปพลิเคชันกับการหารถ การการระบบบันเทิงในรถ การเกี่ยวกับการประกันภัย เกี่ยวกับการเรียกความช่วยเหลืออะไรไปศึกษาอะไรนะฮะ คันนี้มีอยู่ เอาเป็นว่าคันนี้มี T-Connect แต่ไม่มีเอ่อ T-Safety นะครับนะ เพราะฉะนั้นกำลังจะนำไปสรุปสู่ว่าแล้วราคาประมาณนี้นี่ล้านหนึ่งกว่าๆเนี่ยได้อะไรคันนี้นะครับนะเอ่อราคาน่ะไม่ถูก แต่สิ่งที่ชอบมากคือเครื่อง เครื่องระบบขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ความเป็นโตโยต้าแล้วก็ถึงไม่ใช่ตัวท็อป แต่ก็ได้ วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วแล้ว ที อาร์ ซี Traction Control ฉลาดมาก แต่ว่าออปชันยังไม่สุดก็กักนั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าว่าก็เรียนตามตรงว่าราคาเอาเรื่องอยู่ แต่นี้ถามว่าจะคุ้มค่าไหมมันการให้ค่าให้คุณมันต่างกัน ถ้าท่านเน้นพวกออปชันหนักๆ ในราคาประมาณนี้มันมียี่ห้อมีรุ่นที่ให้มากกว่านี้ ก็ไปทางนั้น แต่แต่อะไรเป็นจุดเด่นทางนี้ผมมองว่าไอ้เรื่องเครื่องที่ผมชอบนะโตโยต้าเนี่ยเครื่องมันมันเหนียวมันทนแล้วมันแรงอยู่แล้ว แล้วถ้าขับไม่โหดนักผมว่าความประหยัดมาด้วย เพราะแรงบิดมันมาดีในรอบต่ำมันไม่ต้องกดคันเร่งลึก แล้วคันนี้ก็แรงจริง ๆด้วย แม้ต้นจะหน่วงๆรอๆอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าท่านขับคันไม่แรง คือมันขึ้นไอ้แรงไม่แรงมันขึ้นกับขับอะไรมาก่อน ขับอีโคคาร์หรือขับรถแรงน้อยๆคันนี้โคตรแรงเลย แต่ถ้าขับคันแต่งมาเต็ม steam แรงกว่านี้คันนี้ก็จะกลายเป็นไม่แรง แต่ถ้าให้พูดตรงๆก็ศูนย์ถึงร้อยเก้าสิบไม่กี่อึดใจหรอกแรงครับ ช่วงกระชากแซงก็สบาย อย่างที่บอกเสน่ห์คันนี้คงตอนนี้คงอยู่ที่โตโยต้า เครื่อง ระบบขับเคลื่อนขับสี่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะติ traction control ฉลาดมาก ถ้าจะมี full time นี่ก็เลิศเลยเท่ามิตซูบังเอิญไม่มี full time ไม่ใช่เขาไม่ไม่มีเขาเคยมีแต่เขาตัดออก <laughs> เขาว่าเปลืองน้ำมัน แต่จริงๆมันง่ายกว่าไหมถ้ามีปุ่มให้ปลดขับสองเองเหมือนมิตซูถ้างั้นขาดชนะขาดจะแพ้ก็แค่ออปชั่นบางตัวกับราคาแค่นั้นเอง ซึ่งตรงนั้นมันนานาจิตตังเนาะแล้วแต่ท่านจะเลือกสรุปก็คือ ถ้าชอบก็จัด มีดีครับ ขับสนุกแล้วก็เป็นโตโยต้าที่ปรับจูนช่วงล่างให้ขับสบายขึ้นแล้วนะครับนะแล้วก็ความปลอดภัยพื้นฐาน คันนี้ก็ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ครบแล้วอย่างที่บอกแหละ ถ้าจะมากกว่านี้ในราคาประมาณนี้ผมเทียบง่ายๆ อย่างไททันตัวท็อปล้านหนึ่งไม่พูดถึงส่วนลด อันนั้นก็แน่ละเนาะเขามีเตือนกันชนด้านหน้า เขามีเตือนมุมอับ เขามีเตือนขนาดถอยออก เขามีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับเขามีไอ้ Adaptive Cruise เมื่อไรมันมันคุ้มกว่าอยู่แล้ว แต่ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าพูดเรื่องเครื่องนะ ความสดตอนนี้นะ ตัวเนี้ย <laughs> ได้อย่างเสียอย่างครับ ท่านลองมาพิจารณาเอง เอาเป็นว่าถ้าถามผมก็ ชอบครับ มันเป็นรีโวที่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าขับดีขึ้น หล่อขึ้น แล้วก็ โอเคขึ้นน่ะ ท่านมาลองเองแล้วกันครับผม
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณโตโยต้าเมืองสุพรรณครับ ขอบคุณเพื่อนผมครับ คุณสุภเดช คุณขงเบ้งนะครับ แอดมินไททันขับนะครับ รู้จักกันในขับก็ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยพามา test ขอบคุณโตโยต้าเมืองสุพรรณอีกครั้ง เพราะว่าหารถ test สองจุดแปด ขับสี่ยากมาก <coughs> พลิกแผ่นดินหาราชบุรีไม่มีนครปฐมไม่มีทำไงล่ะ อ้าวรู้จักกันแซมมาว่าเฮ้ยที่นี่มีโทษนะฮะ อันนี้มาจากกรุงเทพนี่มาจากราชบุรีที่นี่ที่ไหนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ต้องขอบคุณโตโยต้าเมืองสุพรรณนะครับที่เอื้อเฟื้อที่อนุเคราะห์ครับ
จุใจเลยจริง
ศูนย์ศูนย์กว้างใหญ่โตมาก ดูดีดูมีมาตรฐานท่านแวะไปแวะมาแถวนี้มาใช้บริการได้ หรืออยากมาออกรถที่นี่ผมว่าน่าจะมีเงื่อนไขดีๆ เอาเป็นว่าศูนย์ดูมีความพร้อมมาก ดูดีมากครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
CHANGOK TOUR ONLINE
ออนไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะคะ บ๊ายบาย